สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์สมเกียรติช่อเหมือน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ วันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับ ในการเขียนโปรแกรมหรือ program component นะครับ ในส่วนที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวแปรและค่าคงที่นะครับ ในการเขียนโปรแกรมก็จะมีการประกาศตัวแปรและค่าคงที่เพื่อใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ ซึ่งชนิดของข้อมูลนะครับที่สามารถประมวลผลได้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือ ข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ข้อมูลเชิงประกอบนะครับ ในส่วนของข้อมูลหรือตัวแปรต่างๆนะครับ จะถูกนำมาใช้ในการดำเนินการ หรือการประมวลผลทางด้านข้อมูลนะครับ เช่นการคำนวณ การเปรียบเทียบ หรือการกำหนดค่านะครับ ในคอร์สนี้นะครับ เราจะใช้ภาษา javascript นะครับ เป็นการ implement เพื่อให้เห็นผลนะครับว่ามีการใช้องค์ประกอบใดบ้างในการเขียนโปรแกรมนะครับ มาดูตัวแปรนะครับ เรื่องของตัวแปรหรือ variable นะครับ ตัวแปรนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวชี้หรือที่อยู่ในหน่วยความจำนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงค่าได้คำว่าการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ก็คือตัวแปรนั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงค่านะครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องทำในการเขียนโปรแกรมก็คือการประกาศตัวแปรนะครับ หรือการ declaration นะครับ การ declaration เป็นการกำหนดให้รู้ว่ามีตัวแปรและมีชนิดข้อมูลใดบ้างนะครับ ที่สามารถใช้งานได้นะครับ และจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบใดนะครับ ในการกำหนดค่านะครับของตัวแปรหรือว่า assignment นะครับ เป็นการกำหนดค่าเพื่อที่จะระบุว่าตัวแปรนั้นมีการเก็บค่าอะไรบ้าง และสามารถนำค่าต่างๆ เหล่านั้นไปใช้เมื่อมีการประมวลผลได้อย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของตัวแปรเนี่ยเราจะต้องกำหนดหรือว่าจำกัดขอบเขตของตัวแปรนะครับ หรือ scope ว่าตัวแปรไหนสามารถเข้าถึงได้หรือเข้าถึงไม่ได้นะครับ โดยอาจจะมีการอธิบายรายละเอียดต่อไปนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับของโค้ดภาษา javascript นะครับ let name เท่ากับ John นะครับ เป็นการประกาศตัวแปรและกำหนดค่านะครับ name เท่ากับนะครับ เป็นการกำหนดค่าใหม่นะครับ greet เป็นฟังก์ชันนะครับที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ มีการกำหนดตัวแปรที่ชื่อว่า greeting นะครับ เป็นคำว่า hello นะครับ ขอบเขตของตัวแปรนะครับ getting เนี่ยจะเป็นอยู่ในฟังก์ชันนี้เท่านั้นนะครับ เมื่อมีการประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจึงสามารถนำตัวแปรต่างๆ เหล่านั้นมาใช้ได้นะครับ ทั้งตัวแปร name แล้วก็ getting นะครับ เมื่อแสดงผลหรือว่าทำการ console.log หรือทำการแสดงผลเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ โดยมีคำว่า hello แล้วตามด้วยชื่อนะครับ ส่วนในกรณีที่มีการเรียกใช้ภายนอกนะครับ จะเห็นว่า greet ปุ๊บนะครับ แต่ตัวแปรที่มีการประกาศไว้ล่วงหน้านะครับ เป็นจอห์นนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่าไปนะครับ ก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาตามที่กำหนดไว้ มาดูส่วนต่อมานะครับ เป็นเรื่องของค่าคงที่นะครับ constant นะครับ ตัว constant หรือค่าคงที่นะครับ เป็นตัวแปรที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้หลังจากที่ถูกกำหนดไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของการเก็บค่านะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดการทำงานนะครับ การกำหนดนะครับค่าคงที่เราจะกำหนดทันทีเมื่อมีการประกาศค่านะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนตัวแปรทั่วๆไป แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่านั่นเอง มาดูตัวอย่างนะครับในการเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับค่าคงที่นะครับ หรือ constant นะครับในภาษา javascript นะครับ pi ตัว pi หรือค่า pi นะครับ เท่ากับ 3.14159 นะครับ เป็นการกำหนดค่าคงที่ไว้นะครับ เมื่อมีการกำหนดด้วยคำว่า const นะครับ ก็จะหมายถึงตัว constant หรือค่าคงที่ที่ถูกกำหนดขึ้นนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการใช้ let นะครับ ซึ่งจะเป็นการประกาศตัวแปรแบบทั่วๆไปนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ calculate area นะครับ โดยใส่ค่า radius เข้ามานะครับ โดยค่า radius หรือว่าค่ารัศมีเนี่ยจะถูกนำมาคำนวณนะครับ ในที่นี้เป็นการคำนวณหาค่าพื้นที่นะครับ โดย pi r กำลังสองนะครับ ซึ่งเป็นสูตรการคำนวณของวงกลมนะครับ โดยค่า pi ที่กำหนดขึ้นนะครับ ก็จะถูกดึงมาใช้นะครับ รวมถึงค่า r หรือ radius นะครับ เป็น r กำลังสองก็คือคูณกัน 2 ครั้งนะครับ เมื่อมีการเรียกใช้นะครับ และทำการกำหนดให้กับค่าตัวแปรนะครับ โดยใช้ชื่อของฟังก์ชันนะครับ calculate area แล้วใส่ 5 ลงมานะครับ ก็จะเป็นการเอา 5 คูณนะครับ 2 ครั้งเท่ากับ 25 แล้วก็คูณด้วยค่า pi ก็คือ 3.14 โดยประมาณนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะถูกนำไปแสดงผลโดยใช้ console.log นะครับ แล้วก็เอาค่า area ที่ได้นะครับ จัดเก็บ จากการคำนวณนะครับ เอามาแสดงผลนะครับ ต่อไปครับ เป็นเรื่องของข้อมูลพื้นฐานนะครับ ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานนะครับ หรือ Data Type ที่เป็นข้อมูลพื้นฐาน โดยส่วนใหญ่แล้วทุกๆภาษานะครับ จะมีการกำหนดชนิดข้อมูลแบบพื้นฐานไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชนิดข้อมูลแบบตัวเลข ชนิดข้อมูลแบบข้อความ หรือชนิดข้อมูลแบบบูลีนหรือว่า logic นะครับที่เป็นค่าจริงหรือเท็จนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ age เท่ากับ 25 นะครับ โดยในกรณีที่เป็นค่าเป็นตัวเลขนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราในภาษา javascript เรื่องแรกก็คือเรื่องของการกำหนด type ในบางภาษานะครับ จะมีการกำหนด type เช่น number ก็จะอาจจะเป็น int หรือ integer หรือจำนวนเต็มนะครับ ไว้ด้านหน้า แต่ว่าในส่วนของภาษา javascript เนี่ยก็ไม่ต้องกำหนดนะครับ price เท่ากับ 19.99 ในที่นี้ก็จะเป็นลักษณะของ floating point หรือเป็นทศนิยมนะครับ ซึ่งก็เป็นในรูปแบบของตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เป็น string นะครับ เราจะใช้เครื่องหมาย double quote นะครับ เพื่อกำหนดว่าเป็นข้อความหรือเป็นคำพูดนะครับ แล้วก็ถูกจัดเก็บผ่านตัวแปร name นะครับ เมื่อที่เรามีการอ้างอิงตัวแปร name นะครับ เราก็จะใช้ค่าตัวนี้ไปใช้นะครับ ส่วนของ boolean หรือ logic ที่เป็นตรรกะนะครับ ที่เป็น true หรือ false นะครับ เราสามารถที่จะใช้กำหนดค่า true หรือ false ลงไปได้หรือ 0 หรือ 1 นะครับ อาจจะใช้แทนเป็นในส่วนของตัวค่าจริงหรือเท็จในการตรวจสอบเงื่อนไขหรือการทำงานนะครับ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็น javascript ได้ ส่วนต่อมานะครับ เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ข้อมูลเชิงประกอบนะครับ ตัว Composite Data Type นะครับ หรือข้อมูลเชิงประกอบนะครับ ในส่วนของข้อมูลเชิงประกอบเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของข้อมูลนะครับ ที่เป็นข้อมูลพื้นฐาน ยกตัวอย่างในที่นี้ก็อาจจะเป็น array นะครับ ตัว array หรือเป็นการจัดเก็บข้อมูลหลาย ๆ ค่านะครับ ผ่านตัวแปรเดียวที่มีการจัดเรียงลำดับนะครับ ในส่วนของแถวนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้นะครับ เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ เป็น Apple Banana ในส่วนของ string หรือข้อความนะครับ เราสามารถที่จะจัดการได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยมองว่าเป็นการประกอบของตัวอักษรแต่ละตัวนะครับ เป็นข้อความนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะจัดการกับทั้งตัวอักษรแต่ละตัวและทั้งข้อความได้นะครับ โดยการกำหนดค่าที่เป็น array หรือลำดับตัวชี้นะครับในข้อความนะครับ ยกตัวอย่างเช่น H นะครับก็คือตำแหน่งที่ 0 E คือตำแหน่งที่ 1 เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ โดยใช้ก้ามปูเปิดปิดนะครับ แล้วก็ระบุตัวชี้หรือตัว index นะครับ เพื่อที่จะแสดงค่าออกมานะครับ ในที่นี้เมื่อกำหนดตัว index หรือตัวชี้ที่เป็น 0 นะครับ ก็จะได้ค่า h ออกมา มาดูส่วนข้อมูลเชิงประกอบต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของ structure หรือว่าโครงสร้างนะครับ ในส่วนของ javascript นะครับ จะไม่มีข้อมูลเชิง structure หรือว่าข้อมูลที่เป็นโครงสร้างนะครับแต่เราจะใช้ตัว object หรือ class แทนนะครับ โดยทั้ง 2 ตัวเนี่ยครับ เรายกมาให้ดูทั้ง 2 ตัวก็คือตัวอย่างแรกก็คือตัว object ที่เป็น person นะครับ หรือบุคคลนะครับ ประกอบไปด้วย first name last name แล้วก็ age นะครับ เป็นการกำหนดค่าโดยใช้ colon นะครับ เป็น object นะครับ ส่วนในกรณีที่เป็น class นะครับ เราจะตั้งชื่อเป็น class แล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดปิด เพื่อบอกว่าบล็อกของตัวคลาสนี้มีโครงสร้างอะไรบ้างนะครับ มีจากตัวอย่างนี้นะครับ มีการสร้างตัว constructor นะครับ ที่เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของข้อมูลนะครับ brand model แล้วก็ years นะครับ ซึ่งจะถูกนำไปจัดเก็บนะครับใน car หรือว่าเป็นต้นแบบของรถนะครับ เมื่อมีการเรียกใช้ก็สามารถที่จะเรียกใช้ได้โดยการกำหนดนะครับแบรนด์นะครับโมเดลแล้วก็ปีลงไปได้นะครับ อันนี้ก็จะไปทำให้เห็นถึงโครงสร้างที่เป็น Object และ Class นะครับ ในรูปแบบของข้อมูลเชิงประกอบนะครับ หรือมีการประกอบกันของข้อมูลเป็นชุดๆนะครับ หัวข้อถัดมานะครับเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการคำนวณนะครับ ในการคำนวณนะครับในภาษา javascript มีการคำนวณที่เป็นการคำนวณพื้นฐานนะครับ เช่นการบวกลบคูณหารหรือยกกำลังนะครับ โดยการยกกำลังเนี่ยจะใช้เครื่องหมายดอกจันดอกจันนะครับ จากตัวอย่างจะเห็นว่ามีการคำนวณนะครับ โดยการใช้ตัว operation หรือตัวดำเนินการที่เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เรากำหนดขึ้นนะครับ ส่วนประกอบถัดมานะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ในการเขียนโปรแกรมหรือการเปรียบเทียบนะครับ ในภาษา javascript เนี่ยจะมีการใช้ตัวดำเนินการนะครับ ที่เปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างค่าหรือข้อมูลต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ ซึ่งเท่ากับ 2 ตัวกับเท่ากับ 3 ตัวก็อาจจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าการเปรียบเทียบเท่ากับก็คือการเปรียบเทียบ value แล้วก็การเปรียบเทียบที่เป็นในส่วนของ value และค่าที่เป็นค่าที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เท่ากับกับไม่เท่ากับนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ การกำหนดค่านะครับ ที่เราเรียกว่า direct assignment นะครับ เป็นการใช้เครื่องหมายเท่ากับ ซึ่งเราเคยเห็น ทั้งจาก ตัวอย่างนะครับที่เป็นการคำนวณนะครับ เมื่อมีการใช้เครื่องหมายเท่ากับ ก็หมายถึงการนำค่าจากฝั่งหนึ่งเข้าไปใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับจะทำให้เห็นว่าเมื่อเราใช้ x เท่ากับ 5 นะครับ จะหมายถึงการเอา 5 ไปใส่ไว้ใน x นะครับ แล้วก็การ จะพูดถึงนะครับเป็น assignment with operation นะครับ เป็นการใช้ตัวเท่ากับพ่วงกับการใช้เครื่องหมายดำเนินการนะครับ ซึ่งในความหมายของ y บวกเท่ากับ 5 ก็หมายถึง y เท่ากับ y บวก 5 นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับตัวดำเนินการอื่นๆนะครับ ที่สามารถเอามาใช้ร่วมกับเครื่องหมายที่เป็น assignment นะครับ จะหมายถึงตัวแปรเท่ากับตัวแปรหารด้วย หรือว่าตัวแปรดำเนินการด้วยค่าคงที่นะครับ สรุปนะครับในส่วนของ ส่วนประกอบนะครับในการ เขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวแปรและค่าคงที่นะครับ ที่เป็นส่วนของ พื้นฐานที่จำเป็นในการจัดเก็บ แล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะครับ โดย ค่าคงที่ที่เรากำหนดขึ้นนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยเราจะสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นจาก ตอนประกาศค่า นะครับ ชนิดของข้อมูลที่เราจะนำมาใช้นะครับใน javascript เนี่ยอาจจะไม่ต้องประกาศชนิดของข้อมูลนะครับ แต่ในเวอร์ชันใหม่ๆที่เป็น TypeScript ที่เป็น Java ที่เป็น TypeScript นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นที่จะต้องกำหนดชนิดของข้อมูลขึ้นนะครับ ตัวแปรนะครับต่างๆเหล่านั้นนะครับ สามารถจัดเก็บข้อมูลทั้งในรูปแบบของข้อมูลที่เป็นพื้นฐานและ ข้อมูลเชิงประกอบนะครับ ที่เป็นชุดของข้อมูลได้นะครับ โดยการจัดการกับข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการในส่วนของการแปลงข้อมูลนะครับ ที่ใช้ในการจัดเก็บ โดยรูปแบบของการจัดเก็บนะครับ จะเป็นลักษณะของการจัดเก็บเป็นลักษณะของบล็อกนะครับ เมื่อเรานำข้อมูลที่มีขนาดเล็กกว่าไปใส่ในข้อมูลที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะเปลี่ยน ชนิดข้อมูลตรงนั้นเป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ทันทีนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของการคำนวณ พื้นฐานนะครับ ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ ทั้งในเรื่องของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์และการเปรียบเทียบนะครับ การดำเนินการค่าต่างๆ ผ่านตัวแปรนะครับ สามารถรับข้อมูลจาก ตัวแปรนะครับ ตามเงื่อนไขได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเขียนโค้ด ที่มีโครงสร้างได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะอ่านและเข้าใจได้ ในกรณีที่เรา มีการจัดวางองค์ประกอบหรือส่วนประกอบต่างๆ ของการเขียนโปรแกรมนะครับ สำหรับคำถามนะครับ ในกรณีที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถติดต่ออีเมล หรือสอบถามผ่านระบบเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ